สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปเที่ยวเขตชายแดนกัมพูชากันนะครับผมและระหว่างทางผมก็ จะพาทุกคนแวะเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งด้วยว้าวน่าสนใจไหมล่ะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวอีกหนึ่งวันนะครับผม เป็นวันหยุดยาวแล้วก็ไปหาสถานที่ เที่ยวที่พักผ่อนกันนะครับผมก็เลย อยากจะไปเที่ยวครั้งนี้ก็ จะนำคลิปวิดีโอ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมว่าผมไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรบ้างนะครับผม และก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางไปพร้อมๆกับผมเลยแล้วกันโอ้โหตอนนี้เส้นทางก็ เขากำลังทำใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทาง224นะครับท่านผู้ชม ผ่านอำเภอนางรองนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ไป ต่อด้วยจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเพื่อที่จะเข้าเขตกัมพูชานะครับผมและระหว่างนั้นผมก็จะพาแวะ ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับผมเพื่อไปดูปราสาทหิน อันใหญ่โตนะครับผมและที่สำคัญ เป็นปราสาทที่เขาถ่ายทำละครเรื่องนาคีด้วยนะครับผมว้าวตื่นเต้นมากเลยนะครับและอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับผมที่จะได้ไปเที่ยวปราสาทแห่งนี้นะครับตื่นเต้นมากเลยนะครับผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับผมที่จะได้ไปเที่ยวแบบนี้นะครับผม และก็ระหว่างทางนั้นผมก็ได้แวะตลอดทางเลยนะครับผู้ชม จะไปเจออะไรนั้นก็ไปดูพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็มาจุดแรกนะครับผมก็มาเจอร้านค้านะครับผมเป็นร้านค้าแผงลอยข้างทางนะครับผมเขาขายเห็ดเผาะนะครับผมท่านผู้ชม ที่เห็ดเผาะข้างทางนะครับผมเขาได้ไปหามาเองนะครับ ก็เลยลงไปจอดถามดูนะครับผมว่าราคาเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่านะครับผมแต่ดูสิครับราคาก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม โอ้แม่ค้าเขาก็ใจดีมากครับไปถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับผมนี่ครับนี่คือเห็ดเผาะในมือผมนะครับผม
เครื่องโล150
ไม่ได้ว่ามีเห็ดเผาะอย่างเดียวนะครับผมมีอันนี้เรียกอะไรนะครับมะขามป้อมหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี ผักต่างๆนะครับผักบ้านผักป่านะครับเขาก็นำมาขายกันนะครับผม นี่นะครับแม่ค้านะครับผม ว้าวและก็นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะเดินทางไปนะครับผมแต่ท่านผู้ชมท่านใดแวะผ่านมาทางนี้ก็เชิญมาแวะร้านนี้ได้เลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ มันเขาเรียกอะไรมันกระบุกนี่ <laughs> ผมก็เรียกตามชาวบ้านเนาะ นะครับแล้วก็มีปลาร้าอึ่งก็มีนะครับท่านผู้ชม ว่ามีปลาร้าอึ่งดาบ่แม่ แต่ราคาเท่าไหร่กระปุกละ100หรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็คืออะไร อันนั้นเขาเรียกอะไรนะขี้เหล็กขี้เหล็กเนาะขี้เหล็กที่เขาเคี่ยวแล้วนะ
ไอ้กระปุกหน่อยจักบาท
เขาทำเป็นปั่นๆขาย นะครับท่านผู้ชม ว้าวนี่ครับแล้วก็ออกจากนั้นแล้วก็มาเติมน้ำมันครับอันนี้น้ำมันครั้งแรกนะครับผม นี่ถ้าไปกลับนี่คือว่าผมเติมน้ำมัน 1,000 บาทนะครับไปสามารถไปกลับได้นะครับท่านผู้ชมและเมื่อเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราออกจากปั๊มมาสักครู่นี้เราก็มาแวะ ร้านขายแล้วก็เช่นเคยครับเป็นร้านขายไก่ย่างนะครับท่านผู้ชมว้าวกลิ่นหอมฟุ้งควนขโมงโฉงเฉงเลยไหมนะครับท่านผู้ชมดูดิเห็นแล้วน่ากินไหมนะครับผม ก็เป็นหาอะไรกินตอนช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมดูดิโอ้มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งไก่ย่างส้มตำอาหารต่างๆนะครับท่านผู้ชม โอ้น่ากินมากเลยไหมนะครับเนี่ย ดูดิ ว้าว
หมู
เราก็ได้เลือก กับข้าวอยู่สักพักนึงนะครับผมไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็มันของเยอะครับก็มีแต่ไก่ย่างกินไก่ย่างแล้วกัน โอ้ไก่ย่างกำลังปิ้งร้อนๆเลยเมื่อเราซื้อไก่ย่างเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อนะครับผมและเราก็มาแวะอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็น ร้านขายมะขามแช่อิ่มนะครับท่านผู้ชมว้าวสุดยอด
กินบ่เหมือน
โอ้เห็นแล้วที่สันน่ากินเลยไหมนะครับท่านผู้ชมนี่ ดูดิ
แช่อิ่มไหนมีแนวซิมบ่มีให้ซิมบ่
นี่ก็เลยลองซื้อดูนะครับผมแก้ง่วงนะครับระหว่างเดินทางนะครับผมเห็นอะไรเปรี้ยวๆไม่ได้เลยช่างพักนี้นะครับท่านผู้ชม
ซื้อให้นางน้ำแน่นางสิซิมบักขาม
อยากกินของเปรี้ยวของดองนะครับผมนี่
เอางี้นะครับจังซี่บ่
ว้าว
เดี๋ยวไปลง
ที่สำคัญแม่ค้าให้ชิมด้วยนะครับผมก็เลยลองเอามาชิมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม จะอร่อยหรือเปล่า ชิมกันสดๆแบบนี้อร่อยนะครับท่านผู้ชมว้าวของฟรีอร่อย พอเราซื้อเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับท่านผู้ชม เพื่อมุ่งหน้าไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับดูป้ายนะครับบุรีรัมย์อุบลราชธานี นะครับผม แล้วเราก็เดินทางกันเลยนะครับแต่ตอนนี้เราก็ได้ยูเทิร์นเพื่อที่จะกลับ มาทางไปปราสาทหินพนมรุ้งกันนะครับทุกคน นี่ครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายไปปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ เดินทางยาวๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ปั๊บเลี้ยวซ้ายไปเลยปรึมจากปากทางไปถึงปราสาทหินพนมรุ้งก็ประมาณ19 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับผม และเราก็จะจอดแวะปั๊มปตท.อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพื่อเข้าห้องน้ำนะครับผม เพราะปวดมากเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ปวด ฉี่ปวด อึนะครับผม นี่นะครับผมจอดในปั๊มสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็แวะเซเว่นด้วยเพื่อหาอะไรกินนะครับ นี่นะครับ จอดนะครับ ก็ไปด้วยกันหลายคนนะครับมีเพื่อนมีแม่มี หลานมียายครับนั่งรถไปด้วยกันนะไปเที่ยววันหยุดๆวันครอบครัวนะครับคุณผู้ชม นะครับข้างๆก็มีรถเงาะจอดขายด้วยนะครับคุณผู้ชมว้าว แล้วผมก็ได้ซื้อมาโลนึงด้วยนะนี่ครับผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำนะครับคุณผู้ชม นะครับพอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับผมว้าวตอนนี้ก็มันก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมเพราะผมออกมาจากบ้านแต่เช้ามากเลยนะครับเนี่ยออกมาจากบ้านตีไม่ใช่ตีสิประมาณ6 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมถึงนี้ก็4 โมงเช้าก็แวะมาเรื่อยๆนะครับ ระยะทางมันก็ไม่ไกลนะครับ19 กิโลครับแต่มัน ยังไงล่ะมันขับรถขึ้นเขาเนาะดูดิ โอ้มันขึ้นเขาแล้วคดเคี้ยวนะครับผมและที่สำคัญมันเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ผมได้เดินทางมาเที่ยวปราสาทหินพนมรุ้งแห่งนี้นะครับมันก็ตื่นเต้นมันเป็นความแปลกใหม่ของผมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ได้ขับรถขึ้นไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมว้าวทางมันคดเคี้ยวมากเลยครับแต่เขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับเขาก็ไปเรื่อยๆนะครับผมขับด้วยความระมัดระวังเราไม่ประมาทนะครับท่านผู้ชม เราก็ขี่ไปแบบนี้นะครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับชมวิวบรรยากาศข้างทางนะครับมีแต่ต้นไม้โอ้สดชื่น เขียวขจีชอุ่มมากเลยนะครับท่านผู้ชมว้าว ท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวแบบผมก็เชิญได้เลยนะครับผมหาวันหยุดว่างๆแบบนี้นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ก็เราเป็นเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วเราก็พักผ่อนบ้างก็ดีนะครับผมไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่เคยไปนะครับผม ที่เราไม่เคยไปหรือว่าเคยไปมาแล้วแต่นานมาแล้วเราก็อยากจะไปอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเพื่อชมอะไรที่ว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแหละเราไม่ได้ไปนานแล้วนะครับผม ที่ผมมันตื่นเต้นมากนะคือว่ามันเฮ้ยเราได้ไปเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบนี้นะครับผู้ชมนี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับผมตอนนี้พวกนักท่องเที่ยวเขาก็เริ่มทยอยกันมานะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นทางเข้าของปราสาทนะครับผมตอนนี้รถว่างนะครับและตรงนี้ทางขึ้นปราสาทนะครับท่านผู้ชมก็จะมีของขายตามร้านค้าครับดูดิ ของฝากของใช้เยอะแยะมากมายเลยครับท่านผู้ชมผู้คนตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันยังเช้าๆอยู่นะครับ นะครับก็มาครับกำลังเดินขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมว้าวนี่ครับ เพียงแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับผมของขายเยอะมาก โอ้มาที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวอดนะครับผม ของขายของกินของใช้เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับก็เดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วบรรยากาศ โอ้โหสุดยอดผมมันดีนะครับ บอกเลยมันดีมาเที่ยวมาพักผ่อน แบบนี้มันดีนะครับท่านผู้ชม เดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับตามพื้น ปูนแบบไม่ใช่พื้นปูนมันเป็นพื้นแบบที่ว่าเขาสร้างมาในสมัยโบราณเนาะ เป็น ก้อนหินที่ว่าเขาแกะสลักเขาเรียกอะไรผมไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไรนะครับ ก็เดินไปนะครับเป็นธรรมชาติชมวิวชมบรรยากาศชมคนไปนู่นนะครับ ดูนู่นดีดูนู่นดีนี่เดี๋ยวเว้ย ดูนู่นดูนี่นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นเที่ยวแบบพักผ่อนชิลๆสบายๆมันเป็นวันหยุดของเราแล้ว เราก็พักผ่อนให้มันเต็มที่ไปเลยเนาะนี่ครับ โอ้คนก็เยอะอยู่นะขนาดเช้าๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับเราก็เดินไปนะครับก็มีห้องน้ำไม่ครับมีสุขานะครับผม ให้เข้าสะดวกสบายนะครับผมมาที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำให้เข้านะครับผมมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินผมก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่ออยากได้ภาพบรรยากาศที่ผมได้ไปเที่ยวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้นะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวบ้างก็เชิญได้เลยนะครับผม นะครับมานี่จุดแรกเราก็เจอแบบ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมพิพิธภัณฑ์แบบ ที่ว่าเขาขุดพบขุดเจอนะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ได้แวะ เดินเข้ามาในห้องแบบนี้นะครับผมดูดิ มีของที่ว่าเขาขุดเจอ เยอะแยะมากมายครับซากปรักหักพังนะครับผม ของเก่าแก่โบราณนะครับผมนี่ครับก็เป็นรูปปั้นโอ้ ใหญ่โตมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนเขาทำได้ยังไงนะครับผม ในเมื่อเขาไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับดูดิเขาแกะสลักได้ครับเก่งจริงๆนะครับเนี่ย ดูดิโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเขาเก่งมากเลยนะครับโดยที่ว่าเขาไม่มีเครื่องมือทันสมัยเหมือนสมัยนี้เนาะ ดูดิ โอ้ของเยอะแยะมาก มีแต่แบบโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปชมด้วยตัวเองนะครับผมว่ามัน น่าตื่นเต้นมากนะครับผม ดีครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมชมภายในกันแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นโครงกระดูกของคนสมัยโบราณนะครับที่เขาได้ขุดเจอนะครับผม ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย และส่วนห้องนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของทับหลัง ปราสาทหินนะครับผมนี่ครับว้าวสุดยอดสวยงามสมบูรณ์แบบนะครับผม เรียกอะไรทับหลังพระอะไรสักอย่างนี้นะครับผมก็อ่านไม่ถนัดพยมทรงกระบืออะไรนี่นะครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะดูดิว้าวสวยงาม งั้นผมก็ได้เดินออกไปนะครับผมนี่ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรจำลองแผนผังของ เมืองนี้ครับนี่คือเป็นภูเขานะครับผมที่เมืองนี้ได้ไปสร้างมานะครับได้ตั้งอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นทับหลัง อีกชิ้นส่วนหนึ่งของปราสาทนะครับผม
ของเขาขึ้นมานี่
ก็ได้มาเก็บ
บัดนี้เขาเรียนมานี่เขาเรียนมานำทาง
รักษาไว้ในห้อง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมนี่ครับก็เป็นแผนผังแผนที่นะครับท่านผู้ชม
นี่กระสะน้ำนี่กระน้ำคือกันนี่เด้
โอ้ติเป็นน้ำ
ภาพจำลองเพิ่น
ว้าว
ตินี่จั่งซี้จั่งซี้
จ้าจ้าเป็นน้ำกระน้ำล้อมรอบเห็นบ่เป็นน้ำ
ส่วนด้านนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนแกะสลักต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ในสมัยโบราณนะครับท่านผู้ชม เยอะแยะมากมาย นะครับให้ผู้ชมไป ชมด้วยตัวเองดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าดูในคลิปวิดีโอแล้วมันไม่ได้บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมอยากให้ไปด้วยตัวเองนะครับ และผมก็ได้ออกจากห้องพิพิธภัณฑ์และก็เดินเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังตัวปราสาทนะครับผมโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมอยากเห็นมากเลยผมดูในคลิปวิดีโอต่างๆและก็ดูใน หนังในละครเรื่องนาคีนะครับผมว่ามันจะยังอลังการขนาดไหนครับเพราะมันเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ว่าจะได้ ขึ้นมาเที่ยวในปราสาทแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมดูดิผมก็ได้เดินขึ้นไปโอ้จะบอกว่ารับรองบอกว่าเลยปวดขามากค่ะแต่ใครอยากมาต้องออกกำลังขาให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าบันไดหลายขั้นมากชันซะด้วย แต่ก่อนเข้าก็ต้องซื้อบัตรผ่านเข้าด้วยนะครับผมเสียคนละ20 บาทครับไม่แพงนะครับผมช่วยสนับสนุนครับผม เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมนี่ครับ แล้วก็เสียเงิน20 บาทเพื่อซื้อตั๋ว บัตรผ่านเข้าไปในตัวปราสาทนะครับผม เมื่อเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็เดินขึ้นไปเห็นไหมครับบันไดมันเริ่มชันขึ้นนะครับผมมันเริ่มหลายขั้นขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมมันแปลกใจตรงที่ว่าเขาทำได้ยังไงนะครับเนี่ย คนสมัยก่อนเขาเอาหินมาจากไหนนะครับท่านผู้ชม ทำไมเขาทำได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยดูดิ โอ้โหบอกว่า ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับท่านผู้ชม ดูดิเขาสามารถแกะสลักเอาหินมาเรียงๆแบบนี้นะครับ โอ้ โหสุดยอดมากครับคนสมัยก่อนเนี่ย
โอ้
เขาทำได้ยังไงผมอยากรู้มากเลยเนี่ยอยากย้อนอดีตได้ไปเขาทำได้ยังไงครับ
โหชันเลย
เนี่ยเราก็เดินตามขั้นบันไดครับที่เขาได้ทำขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เดินขึ้นไปนี่อันนี้นะก็จะทำเพิ่มขึ้นเพื่อความสะดวกสบายให้ แก่นักท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็เดินขึ้นไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นครับโอ้โหมันเริ่มชันขึ้นชันขึ้นนะครับท่านผู้ชม บอกเลยมีเหนื่อยนะครับท่านผู้ชมเดินหอบแฮกๆเลย <laughs> เนี่ยเราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้วครับผมนี่ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับโอ้วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม อยากให้ผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าวิวมันสวยจริงๆนี่ครับจากมุมนี้ครับจะเห็นตัวปราสาทแล้วครับผม
โอ้โคตรชันเลยครับทุกคน โอ้ หลายขั้นมาก
เห็นไหมครับโอ้นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะมาก ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ วันหยุดเนาะครับวันครอบครัวนะครับผม เราก็ได้มาแวะเที่ยว พักผ่อนนะครับถ่ายรูปนู่นนี่นั่น นี่นะครับนี่ครับ
โอ้ตอนนี้เราก็อยู่
นี่ครับโอ
บนปราสาทหินพนมรุ้งแล้วนะครับท่านผู้ชม
้ บักวันเองนี่เป็นไพนอพี่เก่ง chanal นี่เองนะครับผม
ว้าวดูดิ ด้านหลังผมเนี่ย ไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมข้างใน โอ้เหนื่อย
แดดร้อนนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็เหนื่อยแล้วครับ
แดดร้อนแล้วก็บ่นนิดๆหน่อยๆธรรมดาแหละ
มารีบมา
คนแก่เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม
เอา
แก่แล้วแต่ก็ยังอยากเที่ยวอยู่เนาะ
แม่ก็ย้ายไม่มาเนี่ย ทำไมล่ะ
เดี๋ยวแก่กว่านี้เดินไม่ไหวมาเที่ยวไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
เสียตังค์ยังล่ะ
เมื่อเรายังมีแรงอยู่นะครับมีลมหายใจแล้วก็มา
อ๋อ
เที่ยวนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวแม่ก็ยายเสียไหม
นะครับท่านผู้ชมเมื่อเรายังมีโอกาสเนาะ
อ๋อก็เลยไม่เสียตังค์
ช่างมานะครับผม
กลับลงไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะไปวันไหนเลย นะครับนี่ตอนนี้ผมก็จะได้เดินกำลังลงจากขั้นบันไดเมื่อสักครู่นี้นะครับผม
เออไป
เดินลงมายัง
อ๋อ
เข้าไปตัวเมืองปราสาทนะครับผู้ชมนี่ครับโอ้เหมือนในฉากหนังนาคีเลยไหมครับเนี่ย
เออ อืม
ภาพบรรยากาศโอ้โหคิดดูว่า
ไหนๆก็มาถึงแล้วเข้าไปดูข้างใน
ในหนังเนาะโบราณนะมัน สุดยอดมากแบบ
เออ
บอกเลยว่ามันตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ย
ดูดิโอ้ตัวปราสาท
เหนื่อย ถึงแค่นี้หอบละ
คิดดูตอนที่ว่า นาคีไหลเลื้อยเลื้อยมาจากตัวปราสาทเนาะ ว้าวนี่ครับ ก็เดินตามทางไปนะแดดร้อนด้วยนะครับผู้ชม แดดร้อนมากวันนั้นแดดร้อนมากอากาศร้อนด้วย แต่ก็อยากไปอ่ะร้อนยังไงก็จะไปมาแล้วมาแล้วต้องไปให้ถึงที่สุดฮ่าฮ่า เดินขึ้นไปนะครับผม เดินไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเนี่ยบอกตัวเองว่าเราไม่เหนื่อยนะฮ่าฮ่า ทั้งที่ว่ามันเหนื่อยมากเลยหอบไม่แหกเลย นะครับ ก็มีขั้นบันไดอีกแล้วนะครับผู้ชม เดินขึ้นไปอีกแล้วนะครับนี่ครับก็จะมีจุดต่างๆนะครับผมจะเขียนป้ายบอกว่าตรงนี้เป็นอะไรอะไรนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ดอก เป็นรูปร่างอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับผม นี่ครับก็จะมี เป็น
แม่
คนคอยดูแลที่นี่นะครับผมเขาเป็นคนที่คอยดูแลรักษาทนุบำรุงของปราสาทแห่งนี้นะครับถ้าไม่มีพวกเขาก็จะไม่มีปราสาทหลังนี้ให้พวกเราได้เที่ยวได้ชมกันนะครับผม
ปวดขาเลยทีนี้ เออ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับต้อง
ไหวไหมนะ
ให้ความสนับสนุนแก่พวกเขานะครับผมเงินทั้งหมดที่ว่าเราได้ไปเขาก็จะมา
ชัน
แบบนี้แหละครับ นี่ครับผมก็ได้เดินขึ้นบันไดเมื่อสักครู่นี้ครับที่ยิ้มยิ้มเมื่อสักครู่นี้นะครับเกือบตกบันไดนะครับท่านผู้ชม
เหนื่อยไหม
เกือบหงายท้องไปแล้ว ว่าแก่แล้วหัวล้านหมดแล้ว <laughs> บ่นด้วย
มันจะสุดเนี่ยปวดขาดิ
บ่นให้แม่ตะล้าน <laughs> บ่นอะไรครับพี่เก่งบ่นอะไรครับมา เดินไปบ่นไปนะครับโอ้เดเมื่อสักครู่นี้เกือบตกบันไดไปซะแล้วนะครับผม
ขึ้นไหวไหม ไหวไหมข้างหลัง
ก็เดินขึ้นไปต่อนะครับผม นี่ครับ เห็นตัวปราสาทไหมนะครับนี่เห็นแล้วตัวปราสาทหิน
โอ้มาถึงแล้ว
ว้าว
เออ
โคตรใหญ่นะครับอลังการมากนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆนะครับดูนี่มองลงไปขึ้นมาว้าว สุดยอด อยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะท่านผู้ชม ว้าว อยากให้ผู้ชมมาเที่ยวนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ครับก็เดินขึ้นบันไดลงมานะครับผม เดินบันไดลงมาซะที่ไหนล่ะเดินบันไดขึ้นไปสินี่ครับก็เป็นสระบัวนะครับท่านผู้ชม โอ้สมัยแต่ก่อนเขาจะมีสระแบบนี้เนาะ มีนักท่องเที่ยวมีพระนะครับผมพระภิกษุสงฆ์เขาก็ มาชมมาเที่ยวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมดูดิ เราก็เดินขึ้นไปนะครับ นี่ครับโอ้คนเริ่มเยอะแล้ว นี่ครับเราก็เดินนี่ครับโอ้ขนาดเขาอายุมากแล้วเขาก็ยังมาเที่ยวกันนะครับผมดูดิ ก็เดินมากันสองคนนะครับผมนี่ครับก็เดินเข้าไปด้านในนะครับผมนี่ครับ ก็แต่งชุดเป็นชุดไทยมานะครับผมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ข้างในครับมืดมากนะครับท่านผู้ชม ถึงจะมีแสงลอดเข้ามาได้แต่เราก็ มันจะมีช่วงมันมีห้องที่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม นะครับออกมาข้างนอกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห อลังการมากนะครับท่านผู้ชมนี่
ทำไมหาทางนี้ จะไปทางไหนไปทางนี้ไปทางนี้
แล้วก็มีจุดต่างๆให้เรา ได้ชมนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ก็เป็นตัวเมืองที่ว่า ได้ทรุดโทรมและหักพังไปตามกาลเวลานะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็ได้รักษา ให้มันอยู่คงนานเพื่อให้
แล้วเข้าทางไหนได้ข้างใน
อย่างพวกเราคนรุ่นหลังได้ดูได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม
แล้วเข้าไปทางในได้ไหม
ดูดิโอ้โห
จะเข้าไหม
เป็นตัวเมืองเป็นข้างในเมืองครับเป็นกำแพงเมืองนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวดูรอบๆก็พอแล้วเนาะ
เขาสร้างได้ยังไงครับเนี่ยหินก้อน
ทางไหนทางนี้เนี่ย
อย่างใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะครับเนี่ย
โอ้คืนนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ก้อนใหญ่มาก
เออ
นะครับ เราก็เดินขึ้นมานะครับผมนี่ครับก็เป็นห้องอีกห้องนึงครับออกมาก็จะเป็น
ไหน
ด้านนอกของตัวเมืองนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไร
นะครับโอ
ไป้กลับไปทางเก่า
ไปครับผมก็เดินกลับเข้าไปคืนนะครับท่านผู้ชม
ทำไม
เดินกลับเข้าไปแล้วผมก็เข้ามาในอีกห้องห้องนึงครับท่านผู้ชม
เอาไปทางในดีไหมเนี่ย ข้างในมีอะไรเนี่ย
ห้องนี้ก็เป็นห้อง อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แค่อยากจะพาทุกคนมาชมในสถานที่ต่างๆนะครับ นะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็
ไม่เข้าไป
คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ นี่ครับก็เป็นรูปอะไรรูปวัวนะครับเขาบอกว่าห้ามนั่งนะครับผมตรงไหนที่ว่าเขาห้ามเราก็อย่าไปทำนะครับท่านผู้ชม เพราะมันอาจจะทำให้ชำรุดได้นะครับ นี่นะครับโอ้เบิ่งตาของพี่เก่งสักหน่อย แล้วเราก็เดินกลับออกมานะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็กลับเข้ามา ในอีกห้องนึงครับน่าจะเป็นร้านขายของฝากนะครับผมมีเสื้อสวยๆด้วย นะครับผมแล้วก็นี่ครับภาพถ่ายเก่าพนมรุ้งนะครับผมและก็มีถ้วยชามหม้อไหนะครับผม ที่เขาได้ขุดพบขุดเจอนะครับนำมาใส่ตู้กระจกแบบนี้เพื่อให้เราได้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม มีเยอะมาก ครับก็เป็นภาพถ่ายของมุมสูงนะครับผมจากโดรนนะครับนี่เป็นตัวเมืองนะครับผมเมื่อสมัยที่ว่าเขาได้เจอครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม โอ้ ดูดิ ก็เป็นถ้วยชามที่เขาเจอครับมีตาต้าปลักหักพังที่แตกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแล้วก็เป็นนี่ครับก็เป็นเครื่องมือครับผมที่เขาได้ไป ใช้ในการขุดแล้วก็มีโครงกระดูกนะครับผมมีอะไรที่ว่าเราก็ไม่ขุดขึ้นมานะครับเพื่ออยาก อนุรักษ์ให้ท่านผู้ชมให้อย่างพวกเราได้ดูกันนะครับผมว่า มันเป็นแบบนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แหละ นี่ครับนี่ก็เป็นภาพถ่ายของ สิ่งที่เขาขุดเจอนะครับผมนี่ครับก็เป็นรูปปั้นอะไรรูปปั้นช้างนะครับผมอะไรประมาณนี้แหละ ภาษีอะไรนี่ประมาณผมก็เรียกไม่ถูกเนาะอันนี้ก็เป็นภาพมุมนึงนะครับผม ถ่ายจากโดรนนะครับถ่ายจากเครื่องบินหรือเปล่า นี่ครับก็เป็น ถ้วยไหหม้อ อะไรประมาณนี้นะครับ ของเก่าแก่โบราณเยอะแยะมาก ครับแล้วนี่ก็เป็นป้ายอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับผมมีใครครับอยากถ่ายมุมสวยๆแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะครับท่านผู้ชม ดูดิโอ้สวยมากครับนี่ครับฉากหลังเป็นแบบนี้ครับมามุมถ่ายรูปนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ก็เรียกอะไรนะ เป็น เหมือนเป็นวิหารไม่ใช่วิหารแต่เป็นเจดีย์เหรอ ที่ว่าเก็บพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ใครมาถึงก็มากราบมาขอพรได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็เดินเข้าไปด้านในนะครับผมไปกราบสักการะท่านนะครับผมมาถึงแล้วก็เราต้องกราบพระไหว้พระนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ก็เป็นต้นสาระนะครับท่านผู้ชมโอ้ต้นเหมือนที่ว่าพระพุทธเจ้าประสูติเลยนะครับเนี่ย ต้นไม้สาระนะครับผมหาดูยากมากเลยนะครับเนี่ย ดูดิ โอ้ ว้าวสวยงามมีดอกด้วยอันนี้มันกำลังออกดอกนะครับท่านผู้ชมดูดิสวยๆเห็นใกล้ๆดูสวยมาก ท่านผู้ชม เนี่ยเสร็จแล้วก็เดินทาง ที่จะกลับออกมาจากปราสาทหินพนมรุ้งนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าทางไปกัมพูชานะครับท่านผู้ชมเพื่อจะไปดมไปถ่ายรูป สุดเขตแดนสยามนะครับท่านผู้ชมและก็จะพาท่านผู้ชมไปแวะชมตลาดเขมรด้วยนะครับเป็นตลาดช่องจอมตลาดกัมพูชานะครับผม นะครับว่าจะมีอะไรให้ชมต่อนะครับผมแต่ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่ EP 2 นะครับท่านผู้ชม EP 2 จะมีอะไรชมนั้นมีอะไรน่าสนใจนั้นก็โปรดติดตามรอรับชมได้นะครับท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ก็โอ้คงเหนื่อยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปหาที่พักก่อนนะครับอีกคลิป EP หน้าผมต้องเดินทางออกต่อนะครับผม นี่นะครับโอ้นี่ก่อนจะลงจากปราสาทหินพนมรุ้งก็มีวิวสวยๆแบบนี้นะครับผมขับช้าๆดูวิวไปสวยบางพานะครับผม พบกันใหม่ EP 2 EP นี้ สวัสดีครับผม